มาแล้วครับ นี่นางเอกของเราครับ สวยไหมครับ นางเอกเรางามปะครับ ขอหัวใจหน่อยเร็ว ครับนี่ครับ เรามีอยู่ฝ่าย costume นะครับเสื้อแดงๆนี่ฝ่าย costume เรามีพร้อม น้องเลทางนี้หน่อย นี่ครับ นางเอก ฮักหล่มสักบานเฮาเด้อพี่น้องปองป่ายสู้ผู้สู้คนครับ โอ้เป็นตาฮักบ่เป็นตาฮักบ่ โอ้ครับ พี่น้องปองป่ายครับนี่ครับ เรามาถ่ายรูปมา test หน้ากล้องกันครับวันนี้น้องเลครับน้องเลคนบ้านไหนเนี่ย
ต้องกอก
เนี่ยมันคนบ่เชื่อว่าคนล่องกล้องคือผู้งามปันนี้ ผู้งามบ่ฮู้คนหัวใจรัวเลย งามบลางามบลา
จ้าสนามบิน
ตรงสนามบินเหรอ
ค่ะ
โอ้โหนี่ครับนางเอกเรา เปิดกล้องเดือนหน้านะครับเราแสดงกันวัน
โอ้ย25
25 26เนาะ
3
งานแห่เนาะแห่ปราสาทผึ้งวัดท่ากกแก ใครจะเข้ากล้องมาเด้อ แต่งชุดอย่างนี้เนี่ย ชุดไทยลมเนี่ยหัวแดนตีนกัน สวัสดีทุกคนนะครับ FC กดหัวใจเยอะมาก โอ้ยผู้งามตีลาผู้งามบอ คนหล่มสักแท้ๆเนี่ย เลนี่เว้าลมได้คักคล่องเลยบอ
คล่องจ้ะ
อ๋อนี่
แต่เว้าไทยบ่ค่อยคล่อง
แต่ว่าทำมาคล่องเนาะ
เว้าลาวคล่อง
พี่น้องคอมเมนต์ได้นะครับ ว่าถูกใจไหมครับนางเอกหนังเรื่องฮักหล่มสักครับ กับผู้กำกับมีนกับพี่เอโอเย่ด้วยครับ นี่ครับ เรามาถ่ายรูปกันครับ นี่คือนี่ฝั่งนี้คือน้องขิมน้องสาวครับ โอ้ย เป็นตาบอพี่น้องป้องไป ตาฮักบอตาฮักบอโอ้สวัสดีครับโอ้ตาฮักบออันนี้โอ้ยน้องขิมโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ น้องขิมกับน้องเลนะครับ น้องขิมนี่จะมารับบทอะไรด้วยในละครด้วยน้องงามบ่งามบ่ งามบ่งามบ่โอ้มีแต่คนว่างามงามโอ้เซลกันเนาะบอย โอ้ตาสิ่งงามงามงามมากงามมากบ่ โอ้ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับเด้อฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับเด้อนางเอกเขามีน้องขิมกับน้องเลตอนนี้มาถ่าย นะถ่ายรูป test หน้ากล้องตอนนี้อยู่วัดท่ากกแกครับพี่เอกับทีมงานผู้กำกับ นี่นะครับ นี่ครับผู้กำกับเราสายอินดี้ครับ สายจวดจวดครับน้องมีนครับสายไอทีมงานเดียวกันครับ โอ้น้องขิงคนบ้านไหนเนี่ย ล่องกอกเหมือนกันเลยส่งพี่น้องโอ้กกอกโอ้
กกอก
เป็นพี่น้องเป็นญาติกันจี โอ้พี่น้องเป็นตาฮักโบ เดี๋ยวเจอพระเอกเราจะหนาวครับ เห็นพระเอกเราจะหนาว เฮียตั้มครับ เฮียตั้มมองตรง นี่นะครับเรา
เดินตรงไปฝั่งนู้น
ต้องไปทางนี้เนาะ
เดินเลยยังไม่ไป
นี่นะครับ เรามาเทสหน้ากล้องถ่ายรูปกัน ตากล้องเราเนี่ยคนบ้านเฮาอีก นางเอกงามบ่พี่น้องอ่ะเบิ่งเอาเด้อ นี่ครับนางเอก เรื่องฮักหล่มสัก
ท่าเดิมแต่ว่าเราใช้มือเยอะเกิน
บ้านเฮาครับ งามบ่พี่น้องงามแบบไทยลมบ่ เว้าลาวลมได้นำ ม่วนครับม่วน เรียงกล้อง นี่เราเทสหน้ากล้องกันนะครับ
พี่มินเอาร่มสีเขียวมาก็ได้มาวางข้างหน้าดูร่มแดง
เดือนหน้าเจอกันนะครับ เดือนหน้าเจอกัน
เดี๋ยวมันวาง
ใครจะเข้ากล้องกับ
ที่มีรอย
หนังสั้น
หน้า
โปรโมทการท่องเที่ยวหล่มสักบ้านเฮาได้นะครับ เรื่องฮักหล่มสัก
ตาเฮาตาเฮา ตาเฮาตัวเดิม รีแลกซ์รีแลกซ์ รีแลกซ์ตำแหน่งเรานั่งคือนั่งที่เดิม ตำแหน่งของบ้าน บ้านไทยบ้านก็ ยืนนั่ง เอามา
ไทยบ้านล่องกอกครับไทยบ้านล่องกอก นางเอกไทยบ้านล่องกอก ทั้งสองพี่น้องเลยครับ ไม่ใช่กกอกนะกกอกลุงพล
ยก ลงไป ไปทำหน้าที่ต่อไป
เออ เป็นนางเอกก็งาม
เรื่องบุญแล้ว
น้องนางเอกก็ผู้งามเด้อมีคนคอมเมนต์ว่าน้องนางเอกก็ผู้งาม มาน้องเอกสัมภาษณ์หน่อย <laughs> บางร่องกอกนะครับทั้งสองคนเลยนะพี่น้อง ฝ่ายคอสตูมนี่คนบุงน้ำเต้าบุงค้าบ่บุงน้ำเต้า เออเอาอันนี้มาสัมภาษณ์หน่อย เอาใจหน่อยเพราะว่าน่ารัก เดือนหน้าต้องได้เจอสิเนี่ยเขาต้องเข้ากล้องกับพวกพี่เนี่ยนะ
อาจจะได้เจอค่ะ
ว่างปะล่ะ
ว่างว่าง
เออต้องมานอนใส่ชุด โอ้โหหัวแดนตินกัน งามบ่พี่น้องงามบ่ อันนี้น้องขิงน้องนางเอกเด้องามบ่น้องนางเอกอะ ส่วนแม่นางเอกป้านางเอก <laughs> เต็มเลยเด้อใครที่มาเด้อมีพ่อนางเอก พ่อนางเอกแม่นางเอกป้านางเอกย่านางเอกนะอยากจะมาก็มานะครับ เอออากาศตอนนี้ครึ้มๆร้อนด้วยฝนมือจะตกเลยเนาะ ฟุ้งฟิ้งงามกระดอกกระเดีย
เอาน้ำให้หู
โอ้นี่ครับผู้กำกับเราครับ โอ้ภูมิใจเสนอครับเราจะเปิดกล้องกันเดือนหน้านะครับแม่นางเอกพ่อนางเอกมาก็ได้นะครับ
เอาน้ำให้หูจังออกมาจากหูปิวอะ
เสื้อเหลืองสวยค่ะโอ้โหแม่น้องไออิ่มไออุ่นไออุ่นอยู่บ้านไหมนะคิดถึงลุงเอจะไปแวะไปหานะถ้าไม่ติดธุระเอจะแวะไปหาโอ้น่าฮักจังบอ โอ้ยเสื้อเหลืองน่ารักจัง ครับ ติดตามไหมครับพี่เอก็อะไรความคืบหน้าในหล่มสักครับนี่ครับพี่เอก็มาไลฟ์สดทำข่าวมาก กระดอกกระเดีย เนาะ เดือนหน้านะ เดือนหน้าถ่ายทำรอรับชมได้เลยพี่น้องครับไม่ผิดหวังแน่จะลงทั้งช่อง YouTube ทุกเพจที่เราดูแลอยู่แล้วก็ทุกอย่างเลยครับนี่ครับเป็นหนังแบบบ้านๆเฮาเป็นการส่งเสริม หล่มสักดีไหม ขิงว่าดีไหม เป็นการทำนี้ดีไหม ดีชอบใช่ไหมจะได้รู้ว่าบ้านเฮายังเว้ายังเหล่าลมนี่น่าฮักยังไง
จะหาที่ได้บ่ได้แล้ว
บ้านเฮานี่เดี๋ยวเป็นภาษาที่บางคนเอ๊ะบักเอมเว้าภาษาอย่างวะ ภาษาเราลมนี่แบบภาษามีเสน่ห์มากครับเพื่อนผมทางอีสานทางขอนแก่นทางอุบลทางอะไรนี่เขาจะแบบเอ๊ะพูดเนอๆออกนี่ครับแต่เราภูมิใจในที่เราเป็นลาวลมไทยลมเนาะภูมิใจมากเนาะแล้วก็มีผู้สาวไทยลมงามกระดอกกระเดียเลยครับพี่น้องครับ งามงามแท้ๆงามแท้ๆเนาะ โอ้งามไปหลายงามไปหลายพี่น้องครับนี่ครับน้องนางเอกครับนางเอกกำลังถ่ายรูปอยู่ยังไม่ได้สัมภาษณ์ปันใดเลยนางเอกกำลังเข้ากล้องถ่ายรูปแก๊กๆอยู่ โอ้ ฝากร้านแพะไหมฝากร้านขายแพะไหมพิกัดตรงไหน
ยังแต่ยังเลี้ยงอยู่
ยังเลี้ยงอยู่ใช่ไหมโอ้ยมือหน้าเดี๋ยวพี่เอว่างไปทำข่าวแถวนู้นเนาะ
กำลัง
ไปทำข่าวแถวนู้นว่าเป็นยังไงเพราะว่าเลี้ยงแพะนี่ไม่เคยเห็น ฮ้อนบ่นะ
ฮ้อน
ฮ้อนรู้สึกโอ้โหผู้สาวฮ้อนโอ้ยตาฮักหลายบ่ตาฮักหลายบ่โอ้คนดูเป็นร้อยอยู่แล้วก็บ่ไปไหนกันเนาะเนาะพี่น้องเนาะเนาะ ดูถ่ายรูปอยู่ นางเอกเขาซื้อน้องเหลอันนี้น้องนางเอกน้องซื้อน้องขิมบ่ ขิมน้องขิมน้องขิม โอ้สายอินดี้ครับรอติดตามรับชมเด้อพี่น้องพี่เอจะโพสต์ลงใน Facebook ตลอดนะครับขั้นตอนอะไรยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะครับทั้งไลฟ์สดทั้งอะไรเราจะทำแบบ
ถ้าอันกระแสตอบรับดีเดี๋ยวมีไทยลม
มีภาค 2เหรอ
The Series ไทยลม The Series ครับ
อ๋อ ถ้ามีกระแสตอบรับดีจะมีไทหล่มเดอะซีรีส์ต่อไปเรื่อยเหมือนกับที่นะจะลงจะหลอดทำกันเนาะเราก็จะทำกันเนาะ เนาะแล้วมีคนสมัครเยอะเลยแต่เป็นแบบแม่นางเอกป้านางเอกเยอะมากครับ
เตรียมตัวครับ
เตรียมตัวครับมานะเดี๋ยวพี่เอเอาเข้ากล้องหมดเนาะพี่เอเห็นทุกคอมเมนต์นะ นี่บ้านไหนน่ารักบ้านล่องกอกบ้านล่องกอกบ้านล่องกอกน่ารักนี่มีคนถามบ้านไหนน่ารักจังบ้านล่องกอกผู้สาวบ้านล่องกอกตรงสนามบินนะ น่าฮักจังบ่ น่าฮักบ่สนามบินบ้านเฮาเนี่ย โอ้เนี่ยส่วนนางเอกชื่อเลนี่น้องนางเอกชื่อคิมเด้อ เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเบิ่งกันจังเลย โอ้ไหลเรือมักจังนี่นะเห็นผู้งามเนี่ยมักจังผู้งามจังเนาะ โอ้ยผู้บ่าวแถวนั้นบ่จีบจังดีครับนะ จีบบ่
แถวบ้านไม่ค่อยมีแล้ว
แถวบ้านบ่ค่อยมีผู้บ่าวติ เอ้า <laughs> แถวบ้านบ่ค่อยมีผู้บ่าวก็มาในร่มสั่งให้เด้อ วันเสาร์ว่างก็มาถนนคนเดินไทหล่มเนี่ยพี่เอจะ ขอให้เป็นพิธีกรคู่เดี๋ยวไป
ไป จะไปถ่ายอยู่
นะถนนคนเดินไปไหมโอ้จะได้ตามพี่เอจะตามไปไลฟ์สด นะตอนนี้อยู่ด้วยกันก่อนนะนางเอกเรากำลังถ่าย โอ้ยคนดูก็บนหนีไปได้เลยอ่ะถ่ายอยู่นำกันนี่เนี่ยเปิด พี่เอก็ เนี่ยครับวัดท่ากกแกนะครับเรา กับทีมงานพ่วงกับน้องมินใส่จวดเฮา เราจะนะครับทำ หนังสั้นอนุรักษ์ส่งเสริม การท่องเที่ยว หล่มสักบ้านเฮา เบิ่งกันง่าฮักบอลนี้ขนาดน้องนางเอกเด้ น้องคิมเด้อ แท้ก็โอ้ยบ่งามนี่แล้ว คนหล่มสักอ่ะ งามแท้งามแท้งามแท้โอ้งามแท้จังโอ้ยเป็นตาฮักจังเป็นตาฮักบ่ ฝ่ายเสื้อผ้าอะไรก็มีนะฝ่ายคอสตูมลงให้หมดครับทีมงานเราต้องเจอกันอีกยาวครับ วัดท่ากกแกเป็นโบราณสถานนะครับวัดท่ากกแกโอ้บรรยากาศ หลวงพ่อใหญ่วัดตาลเฮ้ยหลวงพ่อใหญ่วัดท่ากกแกเนาะ พี่เอชอบติด สุวรรณโอ้โหดูครับบรรยากาศนี้ใครไม่เคยมาวัดท่ากกแกมาด้วยครับเด้ นี่ครับ บรรยากาศสวย เลยนี่แม่พระธรณีครับโอ้ครับ นี่ครับพี่เอก็ บรรยากาศครับร่มรื่นนะครับวัดท่ากกแกครับ โอ้ยังมาเป็นตาฮักบ่จบเนาะครับเนาะ โอ้ยเรามาไลฟ์สดยังก็เป็นตาฮักยังบ่จบเลย เป็นตาฮักหลายๆอ่ะ สวัสดีครับทุก FC ทุกคนนะครับเห็นทุกคอมเมนต์นะพี่เอไลฟ์สดอยู่ นักข่าวไลฟ์สดก็ไปไหนก็ไลฟ์สดอย่างเดียวครับมักไลฟ์สดโอ้น้องขิมฝากน้องขิมด้วยครับนี่น้องนางเอก นางเอกชื่อน้องเลกำลังถ่ายรูปอยู่ ให้มันคักๆเป็นตาฮักเนาะ ขนาดผู้หญิงอย่างบอกก็เป็นตาฮักเลยเอา
เข้าไป YouTube แล้ว พิมพ์ว่ามินเมืองล่มเลยครับ
เข้าไปดูได้นะครับเราจะลงในช่อง YouTube แล้วก็ทุกช่องทางนะมีน
ครับแต่ว่าลง
ทุก
YouTube เป็นหลักก่อน
เอาลง YouTube เป็นหลักก่อนเนาะแล้วก็ทุกช่องทางพี่เอก็จะมาลงในเพจลงใน
ลงครับลง
ทุกอย่างเด้อพี่น้องช่วยกัน เราจะโปรโมทหนังการท่องเที่ยวบ้านเฮา
ไปกดติดตามรอไว้เลยครับ
ไปกดติดตามไม่รอเลยครับเดี๋ยวพี่เอถ่ายเสร็จพี่เอสิมาโพสต์กับลงกับทีมงานน้องๆพอเราทำ YouTube กันด้วยแล้วหลายช่องเลย พาซุยก็ลงด้วยนะครับพาซุยก็ลงด้วย นี่นางเอกนะครับเมื่อกี้น้องนางเอก
สามารถตะกอง
นี่นางเอก
เดินขาหญิง
ตากล้อง
แจ๋ว
ก็คนบ้านเฮา
แจ๋ว
มาสองคนเข้าเลย
มาสองคนโอ้เดี๋ยวจะได้เห็นทั้งพี่ทั้งน้อง
มาให้น้องส่งเลย
เออเอา ยังไงยัง
พี่กับน้องเด้อไทยบ้าน ล่องกอกไม่ใช่กกอกนะครับ <laughs> ล่องกอก สนามบินครับดูครับทั้งพี่กับน้องเลยครับพี่น้องครับงามหลายลายนี่ครับหนังเรื่องฮักหล่มสักบ้านเฮาครับพี่น้องครับ โอ้เป็นตางามบ่ โอ้ โอ้โอ้นี่ครับนางเอกเราน้องเลครับโอ้น้องเลบอกมือให้กล้องหน่อย โอ้ยนางเอกกับน้องนางเอก ใครที่เข้ามาทีหลังนะครับเราจะทำหนังสั้น ส่งเสริมการท่องเที่ยว ฮักหล่มสักบ้านเฮานะครับ นี่ครับโอ้เป็น
ฮอนบ่ละฮอนบ่ละ
พุ่งเป็นตาฮักหลายๆบ่ ทีมงานเราก็อินดี้มาก แต่ละคน ขอบคุณนะครับคนยังรับชมอยู่ขอบคุณที่กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ทุกคนนะครับ ฮักหล่มสัก เด้อ นางเอกกับน้องนางเอกครับโอ้โห ตาฮักบ่ครับพี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคน นางเอกกับน้องนางเอกน่าฮักบ่ครับน้องเลกับน้องขิมครับ นางเอกเราครับ ฮัก หล่มสักโอเยโอเยเลยครับเป็นตาฮักบอพี่น้องเอ้ย โอเยโอเย ครับให้ทีมงานผู้กำกับเราถ่าย เทสหน้ากล้องน้อง เลกับน้องขิมก่อนนะครับพี่เอก็จะอยู่ในพื้นที่นี้แหละครับ วันเสาร์สวัสดีวันเสาร์ทุกคนครับ FC ครับติดตามกันไว้ครับหล่มสักเมืองอยู่พาสุขอยู่ในบ้านเราครับการท่องเที่ยวทุกอย่างครับพี่น้องครับติดตามขอบคุณที่ติดตามรับชมครับถ้ามีอะไรคืบหน้าหรือพี่เอจะไลฟ์สด ต่อไปนะครับตอนนี้ให้น้องทำงานกันก่อนอย่าลืมนะฝากด้วยครับเดือนหน้าครับ หนังเรื่องฮักหล่มสักจะเปิดกล้องแล้วครับ ขอเชิญFC นะมาเข้ากล้องด้วยกันด้วยอย่า มาเข้ากล้องนำกัน นะครับขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับสุขสันต์วันเสาร์ครับเดี๋ยวมีไลฟ์สดยาวๆเลยครับเสาร์อาทิตย์ ฮะอ้าวนางเอกเสร็จแล้วเหรอ นางเอกเสร็จแล้วครับนี่เดี๋ยวสักหน่อยนี่นางเอกเสร็จแล้ว
นางเอก